ชมอาณาจักรไร่หมาเมินของดีเจพุฒจุ๋ย เร่งสนามบอลไว้รอลูก เจ้าของยังอยู่ในท้องแม่ ต้องบอกเลยว่าเตรียมนับถอยหลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวแล้ว ที่ตอนนี้สาวจุ๋ยกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกที่เป็นลูกชายนั่นเอง ท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับ ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และจากที่ทราบกันว่าทั้งคู่นั้น ได้สร้างเรือนหอ และสร้างบ้านกลางไร่หมาเมินหลังใหม่ ล่าสุดดีเจพุฒได้อัปเดตการสร้างบ้านในไร่หมาเมิน สวยอลังการ แถมมีสนามบอลขนาดใหญ่หน้าบ้านเพื่อลูกอีกด้วยจ้า โดยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมเป็นบรรยากาศของบ้านหลังนี้ขณะกำลังสร้าง พร้อมแคปชั่นระบุว่าสนามบอลหน้าบ้านต้องมีแฮชแท็กไร่หมาเมิน งานนี้เหล่าแฟนคลับก็ตื่นเต้นไปกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ไม่น้อย และชื่นชมที่เตรียมความพร้อมของการมีเจ้าตัวน้อย นี่แหละที่เรียกว่ามีลูกเมื่อพร้อมจริงๆค่ะ